สวัสดีครับสำหรับผู้ที่เล่นหุ้น ของบริษัท Bitkub ก็จะมี KUB ซึ่งเป็น เหรียญที่ถูกสร้างขึ้นด้วยระบบการทำงานของตนเองซึ่งก็จะมี ระบบ การประมวลธุรกรรม transaction ต่างๆเอง ซึ่งก็จะไม่เชื่อมโยงกับ Bitcoin หรืออะไรแบบนั้นซึ่งเป็น V1 ก็จะไม่ค่อย จะไปสร้างความผูกพันอะไรกับตัว Bitcoin มากนัก เพราะว่าเราต้องสร้างความเป็นอิสระ จากกัน ของ 2 ระบบ 2 เหรียญ 2 กลไกการจ่ายเงินตรงนี้ ซึ่งก็จะทำให้มีฟังก์ชัน ที่แตกต่างและมากมายสำหรับ KUB โดยมีนะแจกสภาพคล่องในช่วงแรกก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่เข้ามาได้รับสภาพคล่องไปและ กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ เอากำไรกลับเข้ามา ได้อีกครั้งในการแจกสภาพคล่อง แล้วก็เหรียญตุ๊กๆเหรียญตุ๊กๆก็ปรากฏขึ้นบริเวณตรงนี้ นะแล้วก็ KUB Halving ครั้งที่ 1 ก็จะเกิดขึ้นตรงนี้ แล้วก็จะมีฝาก KUB ดอกเบี้ย ซึ่งในแต่ละปีหรือในแต่ละรอบอาจจะมีการปรับลดเปอร์เซ็นต์ลง เพราะว่าในช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นการให้คนที่มีทุนน้อยอยู่ มีเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยมากขึ้น แต่ในอนาคตอาจจะต้องมีการปรับเปอร์เซ็นต์ลดลง เพราะว่า ต้องเป็นการรักษา มูลค่าต่างๆเอาไว้ด้วย MUT ก็จะเป็น Miss Universe Thailand ก็จะเป็นการประกวด แล้วก็ ส่วน บริเวณด้านเทคนิคของกราฟก็คือ บริเวณแจกสภาพคล่องจนถึง KUB Halving ครั้งที่ 1 จนกระทั่งฝาก KUB ดอกเบี้ย ครั้งที่ 1 ตรงนี้ก็จะมี เป็นลักษณะเป็นรูปแก้ว นะถ้าทุกคนมีความสนใจ แล้วก็เป็นรูปสามเหลี่ยมบริเวณที่มีฝากดอกเบี้ยตรงนี้ แล้วก็ MUT ตรงนี้ แล้วก็จะ มี ความสูงของ การปรับตัวสูงขึ้น อยู่ที่ TP1 นะ TP2 TP3 ซึ่งก็จะมีที่ 30 แล้วก็ 35 แล้วก็ 45 นะ ส่วนสูงสุดจะอยู่ที่ 107 ซึ่งตรงนี้ก็ ประมาณปีหน้านะ ก็น่าจะ ขึ้นไปถึงระดับนั้นได้ ก็ต้องคอยดูกันไป ว่ากราฟจะไปถึงระดับนั้นหรือไม่